สนามไม่ดูในพลสวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว สาวลาวโดนตำรวจท่องเที่ยวรวบนะครับ ที่เกาะสมุยที่ร้านนวดแผนไทยนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปด้วยกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ มาดูเธอทำอย่างไรนะครับ
บอกชื่อมาเลยชื่ออะไร
เอาก็ชื่อในนั้นแหละ
แล้วชื่อตัวเองไม่รู้ได้ไง
ดู
ชื่ออะไร ชื่อนามสกุล
เอา
เลขบัตร
แหละ
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะพูดพูดพูดชื่ออะไร
เอามาดีกว่า
แล้วดูแล้วชื่อตัวเองจำไม่ได้ได้ไง
จำได้
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ก่อนก่อน
หน้าก็ไม่ใช่แล้ว
ใช
อ่าแล้วชื่ออะไร
่
ชื่อตัวเองมันไม่มีใครจำไม่ได้
ได้อยู่
ชื่ออะไรชื่ออะไรเอาบอกชื่อมา ถ้าบอกชื่อนามสกุลเลขบัตรถูกเดี๋ยว
วันเกิดวันเกิด
เอาวันเกิดเออวันเกิด
โอ้ยตัวเองต้องรู้วันเกิดตัวเองเนี่ยจำไม่ได้เนาะ
ครับผมโป๊ะแตกเลยจำชื่อนามสกุลวันเกิดตัวเองไม่ได้นี่ไม่ใช่แล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การอำนวยการสั่งการของพลตำรวจโทศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำ ผบช.ทท.สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและทีมจับกลุ่มนะครับ เข้าไปตรวจสอบร้านนวดแห่งหนึ่งนะครับผมตรวจสอบที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพแห่งหนึ่งที่พื้นที่ม หนึ่ง ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จากการเข้าตรวจสอบพบหญิงสาวต้องสงสัยอยู่ภายในร้าน เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจไปสอบถาม พร้อมกับขอตรวจสอบบัตรประชาชนบัตรประจำตัวนะครับ แต่หญิงสาวคนดังกล่าว อ่ำอึ่งอืออาอาอายเขินนะครับผมได้อ้างตัวว่าเป็นคนไทย แต่ไม่สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง มาแสดงได้นะครับ โดยมีแต่รูปถ่ายบัตรประชาชนเก่าในโทรศัพท์มาให้ดูนะครับ ในโทรศัพท์มือถือมาให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับ สอบถามชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด และเลขบัตรประชาชน ก็ไม่สามารถตอบได้ และยังให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นลูกครึ่งไทยลาวนู่นนะฮะ เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย ต่อมาหญิงสาวได้ยอมรับว่าไม่ใช่คนไทย ทราบชื่อว่านางสาวจุ๋มนะครับ สัญชาติลาวอายุ ยี่สิบสี่ ปี มีเลขที่หนังสือเดินทางด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึง แจ้งแจ้งความนะครับ แจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวจุ่มนะครับสัญชาติลาวอายุ ยี่สิบสี่ ปี ในข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอาศัยอยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุดนะครับ และเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ่อผุด เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สำหรับอัตราโทษนะครับมีโทษปรับ ห้าพัน บาท ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ และเมื่อชำระค่าปรับแล้ว คนต่างด้าวจะถูกส่งกลับออกไปนอกราชอาณาจักรกับลาวนะครับ และห้ามขออนุญาตทำงานภายในสองปีมาไม่ได้นะครับ และ ดำเนินคดีกับนายจ้าง ที่จ้างคนต่างชาตินะครับจ้างคนต่างด้าวมาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ นายจ้างนะครับจะมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนนะครับต่อคนนะครับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ หากกระทำผิดซ้ำต่อ หากกระทำผิดซ้ำนะครับต้องมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ และห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลาสามปีนะครับโทษของนายจ้างเนาะนะครับ มันก็โทษหนักอยู่นะ นะครับแต่ก็ยังจับอยู่ได้ได้อยู่เรื่อยๆนะ คนต่างด้าวมาทำงานโดยผิดกฎหมาย นะครับ ทั้งโรฮิงญาทั้งพม่าทั้งลาว บังคลาเทศมีหลายประเทศครับบ้านเรานี่ แต่ที่เยอะที่สุดคือ พม่าครับเยอะมาก เพราะว่าพม่านี่เขามีคน คนชนเผ่าเยอะนะครับ ชนเผ่าเยอะนะครับ รัฐยะไข่นี่ก็จะมี โรฮิงญาเยอะนะครับ ก็มีข่าวว่าขนมาจากแม่สอดเนาะ เรามาทิ้งลงแถว แถวประจวบหรืออะไรเนี่ยข่าวเมื่อเร็วๆเนี่ยครับผมน่าสงสารมาก ขนมาในรถตู้นะ ไม่ใช่รถตู้รถปิกอัพแบบเป็นตู้ปิดทึบนะ แต่ผมก็ไม่ได้เอาข่าวมาเสนอนะครับก็ นายจ้างผมก็ว่าปรับสูงแล้วนะแต่ก็ยัง ยังทำอยู่นะครับมันก็แปลกเหมือนกันนะครับนายจ้าง ลูกจ้างก็ทำไม่ถูกนะครับถ้าทำไม่ถูกดีแล้วก็มาทำงานที่ไม่ใช่งานที่สงวนของคนไทยอ่ะ คุณสามารถทำได้ ถ้าเขามาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ครับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ท่านมีความเห็น ติชมเพิ่มเติมข้อมูลประการใดคอมเมนต์มาพูดคุยกับ สรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม เราพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ